สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่สิบ เป็นแนวทางวันที่จันทร์ที่สิบเมษายนนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง สำหรับวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับเฉียดไปแต้มเดียวนะครับ ข้างบนออกสองเจ็ดนะครับให้สองหกนะครับดีนะครับที่เข้าเลขวิ่งนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เรามาดูวันที่สิบนะครับเราจะยกตัวเลขลาวห้าตัวของวันที่เจ็ดนะครับมาคำนวณนะครับ หลักสิบสูตรห้าคงที่หลักหน่วยสูตรสองคงที่ ลาวห้าตัวของวันที่เจ็ดก็จะมีนะครับ เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด ยกมาทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับมาดูที่หลักสิบนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ เก้า สี่ สามสิบหก ดึงเจ็ดมาบวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับดึงเจ็ดมา เก้ามา เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกสองคงที่ ก็จะได้นะครับมาดูที่หลักสิบนะครับ สี่บวกหกบวกเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสอง หลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกเก้าบวกแปดบวกสอง ยี่สิบหก โอเคก็จะได้นะครับ สองหก สรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงไปกลับบนล่างก็คือ สอง หก หก สอง ตัวกันนะครับสอง สอง แล้วก็มีอีกสูตรใหม่อีกสามสูตรนะครับ สูตรใหม่สามสูตรนะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามสูตรนะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งสาม สามหนึ่ง แปดสอง สองแปด เก้าสาม สามเก้า ส่วนทีเด็ดนะครับเลขเด็ดเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับ เด่นหกวิ่งสอง ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ